สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อีเลฟเว่น ทเวนตี้ ครับผม วันนี้ผมมีข่าวสำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ Yolo Box นะครับ ไม่รู้ใครเจอเหมือนผมไหม แต่สำหรับผมเนี่ย เจ้า Yolo Box Mini ที่ผมเพิ่งปล่อยคลิปไปว่าตามติดชีวิตทำไลฟ์สักหนึ่งวันเนี่ย ตอนนี้นะครับปัญหามันคือล็อกอิน Facebook ไม่ได้ครับ ล็อกอิน Facebook ไม่ได้ แล้วทางนี้ผมก็พยายามล็อกหลายครั้งก็ไม่ได้ไม่ได้ เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากทาง Facebook ผมก็อีเมลไปถามทางต้นสังกัดเลยนะ เจ้าของบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังดำเนินการแก้ปัญหานี้อยู่นะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยปิด Priority บางอย่างนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน Account ในตัวนี้ได้กำลังคุยกันอยู่ ระหว่างนี้ให้แก้ปัญหาไปก่อน โดยการใช้ Live Stream แบบ RTMP ผ่าน Facebook ซึ่งอันนี้ผมเคยเจอครั้งนี้ครั้งที่สองนะ ครั้งแรกเนี่ยผมล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ ผมเลยปรับการล็อกอินในเนี้ยให้เป็นแบบเดสก์ท็อปแล้วก็ล็อกอินได้งานนั้นผ่านไปได้ด้วยดี แต่ครั้งนี้ถูกเตะออกอีก ทีนี้ล็อกอินทั้งเดสก์ท็อปทั้งตัว Yolo ที่เป็นเวอร์ชันปกติก็ไม่ได้ ถามเขาว่าแล้วผมจะแก้ยังไง ปัญหานี้ผมต้องใช้ไลฟ์งานให้ลูกค้า เขาตอบว่าให้คุณไปใช้โหมดของ RTMP และ RTMP คืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำ RTMP กันครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง RTMP กันครับ กดที่ RTMP send to link send the link นะครับเขาจะส่งลิงก์ตัวนี้ไปที่อีเมลของเรา ซึ่งอีเมลของเราก็คือตัวที่เป็นเมลล็อกอินด้านหน้านะครับนี่เมล Account อีเมลเนี่ย Account อีเมลตัวเนี้ย Account อีเมลตัวเนี้ยเขาจะส่งมาที่เมลตัวนั้น เราก็ไปดูที่เมลครับ Complete your RTMP setup ตัวนี้นะครับ พอมีอีเมลมากดเข้าไปปึ้ง นี่แล้วก็กดลิงก์ตัวนี้ครับ เขาจะเป็นแบบ check link นะครับ server กดปุ๊บเข้าไป ก็จะมาที่หน้านี่ครับ Restream นะครับ แล้วก็ตัวนี้ RTMP โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อ เป็น Test RTMP นะครับ Test RTMP เอฟ บี ก็คือ Facebook นะครับ ส่วนส่วน Server ยู อาร์ แอล กับ Keystream นะถ้าเป็น Facebook ตัวเราเองมันจะง่ายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของลูกค้าเนี่ยเราต้องให้ลูกค้าเจนให้ครับ ให้เรามาที่ Facebook ของเรานะครับ แล้วเราก็กดไลฟ์สดครับ ถ่ายทอดสดตรงนี้ปึ้ง แล้วก็เนี่ยเริ่มถ่ายทอดสดปุ๊บ พอเราเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดนะครับ มันก็จะมีตัวคีย์กุญแจกับตัวเว็บแคมนะครับ เราก็ใช้ตัวคีย์กุญแจเนี่ยซอฟต์แวร์ Stream นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เราจะเจอ key stream แล้ว แต่เรายังไม่เจอ Server ยู อาร์ แอล ให้เรามากดตรงนี้ครับ ตั้งค่าขั้นสูง ตั้งค่าขั้นสูงตรงนี้มันจะมี Server ยู อาร์ แอล Key Stream ถาวรตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้คีย์นี้คีย์เดียวเลยเป็น Facebook ของเราเองเนี่ยเราไม่อยากเปลี่ยนคีย์เราใช้ตัวนี้ได้ แต่ถ้าเป็นของลูกค้าเนี่ย ให้เราปิดนะครับตรงนี้เพราะว่าของลูกค้าเนี่ยเขาจะ gen ใหม่เรื่อยๆ ไม่งั้นเราจะไปไลฟ์สดเพจเขาได้เรื่อยๆ ความยุ่งยากมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือตรงนี้ถ้าเราไม่ได้เป็นแอดมินเนี่ยต้องให้เขา gen ให้เรา แต่ถ้าเราเป็นแอดมินเนี่ยเราเข้ามา gen เอง โอเคเราก็เริ่มคัดลอกนี่เลยครับ key stream นะคัดลอกเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาลิงก์ YOLO เมื่อกี้แล้วก็ใส่ key stream เข้าไปปึ้ม ไปที่ Facebook เหมือนเดิมครับ แล้วก็ตอนนี้เอา server ยู อาร์ แอล เนี่ยครับ เราก็คัดลอกมาเลย เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่หน้าลิงก์ของ YOLO นะครับ แล้วก็ใส่ server ยู อาร์ แอล ตรงนี้ ชื่อด้านบนนะครับ อย่างที่ผมใส่ไปก็คือ test RTMP Facebook นะครับ ทีนี้ เราก็กด send ดูครับ successful นะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูที่ YOLO เราครับ กลับมาที่ YOLO เรานะครับ เราลอง create งานดูครับ ปึ้ง เป็น live stream นะครับ แล้วก็ใส่ T E test R T M P Facebook นะครับ อันนี้ผมใช้ตัวเล็กเพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำกับหัวข้อตรงนั้นนะครับ description เนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นงานลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องใส่รายละเอียดให้ครบนะครับ แต่อันนี้เรา test เราไม่ต้องใส่นะ กด create ขึ้นมาเลยครับ ปึ้ม ตัวงานจะเป็นสีส้มแบบนี้นะ ส่วนตัวที่ใช้ไปแล้วเนี่ยจะเป็นสีเทา อันนี้งานเก่าของลูกค้าจะเป็นสีเทาๆ เราไม่สามารถกดเข้าไปทำอะไรได้ละ กดสีส้มครับปุ๊บ พอเข้ามาในหน้าไลฟ์นะครับ เราก็กดที่ตัวนี้เลย ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อกล้องนะเพื่อนๆ โทษที อ่า มี Test RTMP Facebook ขึ้นมาแล้ว เรากดเปิดเลยครับ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองไปตั้ง ตั้งอะไรดี อ่ะ ตั้ง ตั้งนับเขาดาวแล้วกัน นับเขาดาวไป สิบ นาทีนะครับ โอเค ตั้งนับเขาดาวไป สิบ นาที กดปึ้ม กดโชว์ขึ้นมา เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองกด Go Live ดูนะครับว่า Facebook ผมจะขึ้นไหม กดปึ้ง โอเค ตอนนี้ไลฟ์ไปแล้วนะครับ ใช้ Wi-Fi ไลฟ์นะครับ เขาก็จะบอกว่า มี drop frame ไหม ตอนนี้ไลฟ์ไปกี่วินะครับ นี่ค่าเน็ตเท่าไหร่ตรงข้างบนตรงนี้ กลับมาดูที่ Facebook ของเรากันครับ Facebook ของเรา นี่ครับมาแล้ว ตัว ไลฟ์เมื่อกี้นะครับ ที่เราไลฟ์มาจาก YOLO นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไลฟ์บนโพสต์ไปบนไทม์ไลน์หรือจะไปเพจเราก็เลือกได้เลยครับ ไปเพจที่เราดูแลหรือไปที่กลุ่ม ก็ได้ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อวิดีโอแล้ว ถ้าจะเริ่มถ่ายทอดสดเราก็ต้องมาตั้งค่าก่อนนะ เดี๋ยวนะนี่ ตั้งเป็นสาธารณะหรือตั้งเป็นส่วนตัวเฉพาะชั้น ผมตั้งเป็นเฉพาะชั้นแล้วกันจะได้ไม่รบกวนเพื่อนๆนะครับ ใส่ชื่อวิดีโอใส่คำอธิบายนะครับ เป็นทดสอบการไลฟ์ด้วย RTMP โอเค กดบันทึกไปปึ้งเนี่ยครับ ใส่ caption ใส่ title ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเลือกเพจว่าจะโพสต์ที่ไหนนะครับ โพสต์บนไทม์ไลน์หรือโพสต์บนเพจไหน ถ้าเป็นงานลูกค้าก็โพสต์บนเพจลูกค้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดถ่ายทอดสดตรงนี้อ้ออีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นงานลูกค้าเนี่ย เปิดเป็น Public นะ ไม่ใช่เฉพาะฉันนะ เปิดเป็น Public นะครับผม ทีนี้ตรงนี้เราก็จะมี หก นาทีเริ่มถ่ายทอดสดแล้วครับ กดดูนี่หก สี่ เก้า มันจะ relay อยู่ประมาณสัก สิบห้า วิ โอเค ทีนี้เราจบถ่ายทอดสดนะครับ สมมติเราจบแค่นี้แล้ว ถ่ายทอดสดจบ ปึ้ง กดสิ้นสุดปุ๊บ โอเค อันนี้จบแล้วนะครับ แต่ที่ Yolo ยังถ่ายทอดสดไปอยู่ ยังส่งสัญญาณไปอยู่นะครับ ผมลบก่อนนะ เราก็ต้องมากดหยุดที่ Yolo ด้วย ปึ๊บ พอกด End ปุ๊บ จบเลยครับ ไอ้ตัวนี้หายไปแล้ว และนี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ไปถึงหน้างานแล้วไม่สามารถล็อกอิน Facebook Live ให้ลูกค้าไม่ได้เนี่ย ให้ใช้ RTMP ก่อน ทุกครั้งที่ทำไลฟ์กรุณาติดโน้ตบุ๊กไปเผื่อด้วยนะครับ เผื่อบางทีเราอาจจะต้องใช้โน้ตบุ๊กในการทำงานตรงนี้นะครับ ในการส่งลิงก์กลับไปกลับมา โทรศัพท์ก็ทำได้ครับ แต่จะเล็กๆหน่อย แล้วก็ใช้เป็นโหมด Desktop Mode ก็ทำได้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าเจอปัญหาแบบผมเนี่ยลองเอาวิธีนี้ไปแก้ไขดูนะครับ ส่วนใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลย ขอบคุณที่รับชมมาถึงจุดๆนี้ครับผม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับอ้อฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ คนดูส่วนใหญ่ดูแต่ไม่กดติดตาม